เวลาที่ ดับเบิลยู เอช โอ ประกาศอะไรออกมาก็ตามนะคะ ดับเบิลยู เอช โอ ประกาศออกมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการตระหนักถึงโรคภัยไข้เจ็บนั้นทั้งโลก
อืม
และตอนนี้มีการประกาศแล้วว่าโรคผิวหนังเป็นส่วนหนึ่งที่พวกเราต้องตระหนักด้วยเช่นเดียวกัน
ครับเป็นปัญหาสำคัญมากนะครับพร้อมกันก็เป็นการประกาศให้หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ประเทศเห็นชอบร่วมกันเพราะเป็นมีผู้ป่วยที่ต้องเผชิญกับปัญหาเรื่องของโรคผิวหนังใหม่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
รายใหม่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทั่วโลกณตอนนี้นะโอ้ยทำไมเยอะเงี้ย
เยอะมากเลยอะจริงๆ
สี่จุดหกเก้า พันล้านคนต่อปี
มันขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์มากน้องอั๋นจากสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะและที่สำคัญคืออ่ะถ้าเราพูดถึงว่าโรคผิวหนังคืออะไรบ้างสะเก็ดเงินด่างขาวหรือแม้แต่สิวขั้นรุนแรง
อืมเป็นโรคผิวหนังนะฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดตรงนี้จะถูกตีตราถูกสังคมตีตาอ้าวเราก็ต้องยอมรับนะฮะมันมันก็มีบางครั้งเราแค่
ค่ะ มันเป็นเรื่องรูปลักษณ์ด้วย
มองโดยไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยส่งผลต่อสุขภาพจิตนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าความวิตกกังวลรู้สึกด้อยคุณค่าในเยาวชนและกลุ่มเปราะบาง
ใช่ค่ะ อืม
นะครับก็นอกเหนือจากนั้นจะมีผิวหนังลอกแตกคันผื่นเรื้อรังภาวะที่มีผลต่อรูปลักษณ์อื่นๆและและอันนี้เฉพาะที่ที่มีผลต่อรูปลักษณ์นะฮะยังมีอื่นๆที่มันอาจจะไม่ได้มีผลต่อรูปลักษณ์แต่มีผลต่อการใช้ชีวิตอีกเยอะแยะเลย
ค่ะ
อืม
นะและเขาสำรวจมาข้อมูลทั่วโลกนะคะมีผู้ป่วยโรคผิวหนังรวมๆนะอุ้ยเกือบ ห้าพัน ล้านอะ ห้าพันล้านราย
อืม
แล้วก็เป็นภาระแบบโรคสะสมด้วย
อืม
นะคะเป็นหนึ่งในสิบอันดับแรกของภาระภาระของโรคทั่วโลกด้วยนะคะสำหรับเรื่องของโรคผิวหนัง
เขาจัดอันดับโรคผิวหนังที่มีคนป่วยมากที่สุดของโลกนะครับ
อืม
อันนี้คือ ดับเบิลยู เอช โอ เปิดเผยออกมานะฮะคือ <coughs> สิบ อันดับนะฮะอันดับหนึ่งคือราบนผิวหนัง
ค่ะ
นะครับห้าร้อยเจ็ดสิบหกล้านคนทั่วโลกนะฮะ สิว โรคหิด
อืม
โรคผิวหนังอักเสบ
ค่ะ
นะครับแล้วก็โรคผื่นลมพิษ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีสะเก็ดเงินนะฮะโรคติดเชื้อแบคทีเรียของผิวหนังนะครับแล้วก็โรคคันเรื้อรัง
ค่ะ
นะครับซึ่งในโรคต่างๆอันนั้นนะเป็นเป็นล่มใหญ่นะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ในรายละเอียดของมันอย่างเช่นโรคติดเชื้อแบคทีเรียของผิวหนังมีรายละเอียดของโรค หนึ่งสองสาม
ไปอีก
สี่ ห้า หก เจ็ดแปด
ใช่ใช่
เก้าสิบโอ้โหอีกเต็มไปหมดเลยแต่นี่คืออาการใหญ่ๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความสวยงามหรือการเป็นเครื่องสำอาง
ค่ะ
นะครับแต่เป็นโรคที่ต้องเผชิญทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจจริงๆ
ใช่ค่ะตอนนี้องค์การอนามัยอนามัยโลกก็เลยประกาศด้วยว่าเฮ้ยมันเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่พวกเราควรตระหนักและระมัดระวังด้วย
ครับ
ค่ะ
Green Morning Show.